สวัสดีครับ นี่คือรายการ True Thailand ผมดรสุวิทย์เมสินทรีย์วันนี้จะพาท่านไปพบกับคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ ในคำถามอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างไร
เพชรโอสถานุเคราะห์ นักร้องนักแต่งเพลง นักโฆษณา ศิลปิน อาจารย์ ผู้บริหาร ประธานกรรมการ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
สวัสดีครับ ผมเพชรโอสถานุเคราะห์ ประธานบริหารและ Chief Creative Officer มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ประเทศไทยของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ต้องเป็นอย่างไรครับ
ถ้ามองความเป็นจริงที่ที่ผมเห็น ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ที่มีวัฒนธรรม มีมี tradition มีความเป็นมา มีประวัติศาสตร์ แต่ผมมองว่าไม่รู้มันมันเกิดอะไรขึ้น คิดว่าไอ้เรื่องของจิตวิญญาณอะไรต่างๆมันมันหายไปจากจิตใจคนไทยคือเมื่อก่อนนู้นเรายิ้มแย้มแจ่มใส เราพูดว่าเออไม่เป็นไร หรือว่าคนที่เรียกว่ามีมีธรรมะอยู่ในใจ หรือว่าก็ก็จะรู้จักคำว่าปล่อยวาง แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นตรงกันข้าม เราอยากได้มากไปอ่ะจนกระทั่งเราเราปะทะกันอ่ะเพื่อที่จะแบบได้มาซึ่งสิ่งตัวเองอยากได้ ตอนนี้สังคมไทยมันก็เลยแตกออกเป็นเสี่ยงๆคือคือผมคิดว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีชีวิตภายในคือเรื่อง
ครับ
inner
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้คนไทยส่วนใหญ่ลืมตรงนี้ไป
อืม
มามองภายนอก
ครับ
ก็เลยก็เลยเรียกว่ามีอาการเห็นแก่ตัวแล้วก็จะเอาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากได้ จะเอาให้ได้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ไม่ปล่อยวาง ไม่ไม่ไม่มีการเรียกว่า ฟังความเห็นซึ่งกันและกัน
ครับ
อืม อะไรเงี้ยนะมันมันมันผมคิดว่าตรงนี้เราต้อง balance ข้างในก่อน
ครับ
เราเราเราต้องเข้าใจก่อนว่าเอ้ย เราเราไม่มีอะไรก็ได้นะ
ครับ
อืมมันมันมันโอเคอยู่แล้วนะ แล้วถ้าเราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราทำอะไรให้ชีวิตของเราและของโลกนี้มันดีขึ้น
อืม
มันก็จะกลมกลืนกันไปหมด อ่าตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราเราเรา ไม่ balance ตรงนี้ ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหน มันก็ออกมาในเรื่องของผลประโยชน์
ครับ
แล้วตัวเองไม่มีความสุขหาความสุขไม่เจอฮะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีทางได้เพราะว่ามันตั้งเป้าผิดตั้งแต่ต้นไง
อืม อืม
มันก็จะแบบเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มหาเศรษฐีนักการเมืองที่ดิ้นรนกอบโกยเนี่ยเขาไม่มีความสุขหรอกครับ
ครับ
เขาก็ก็แล้วก็ทำให้ คนส่วนใหญ่ไม่มีความสุขไปด้วยเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันในประเทศนี้
ครับ
ประเทศที่รวยที่สุดเขาก็กลับมาหาเรื่อง inner ในที่สุดจริงไหมเขาก็หันมาปฏิบัติโยคะกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะวิ่งไปตรงนั้นเพื่อที่วันหนึ่งเราจะกลับมาสิ่งที่เมื่อก่อนเรามีเหรอ
อืม เรามีอยู่แล้ว
เออ <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่า balance กันไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ดีกว่า
ครับและนี่ก็คือประเทศไทยในทัศนะของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์พบกันใหม่สวัสดีครับ
เราไม่จำเป็นต้องรวยเท่าเขาเราไม่จำเป็นต้องเจริญเท่าเขาแต่เรามีความสุข เราเจริญภายใน